โอเค iMap นะครับ มาแล้ว ผมต้องซอยเป็นหลาย ๆ คลิปนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า เวลาเราส่งไลน์ให้เนี่ย มันจะได้แค่คลิปละไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้อง split ให้มันมันกระชับลง อ่า อันนี้คือแผนที่โลก แผนที่เรามีหลายรูปแบบ เรามีแผนที่ทุก ๆ ทวีปเลย เอเชีย ยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้นะครับ แอฟริกา มีทุกทวีปที่เด็กๆเรียนนะครับ ในระดับของประถมเนี่ยเราก็จะมีแผนที่ประเทศไทย แล้วก็ หก ภูมิภาค รวมไปถึงแต่ละจังหวัดนะครับ ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ อ่า อันนี้เราสามารถ zoom in zoom out ดูได้เลยนะครับ ข้อดีของ iMap คือตัวนี้ครับ ฟีเจอร์ด้านนี้ซ้ายมือข้างบนเห็นไหมครับ เราสามารถมาเลือกได้เลยอะว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมอะถ้าเราจะใส่เมืองหลวง เราจะใส่ถนนใส่อะไรอ่ะเราอยากรู้กระแสน้ำอุ่น อ่าอยากรู้กระแสน้ำเย็นด้วยอ่ะเห็นไหมครับ เนี่ยสามารถเรียนได้แบบชัดเจนอ่ะชั้นข้อมูลต่างๆ เขต เวลามาตรฐานดูยังไงอ่ะ time zone อ่ะตรงไหนบวกเท่าไหร่เท่าไหร่ถูกไหม สามารถ add เพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับอ่าเมืองหลวงด้วยเราจะได้รู้ อย่างเงี้ยคุณครูสามารถเอาไปดีไซน์การสอนหรือเป็นเครื่องมือในการช่วยสอนช่วยช่วยสอนได้อย่างชัดเจน นะครับ ฟีเจอร์ตรงนี้ใช้ได้ด้วยเช่นกันอ่าอยากแคปหน้าจอ ทำได้นะครับ เป็นใบงานนะครับ ผมได้แล้วใบงาน อ่าลองเปิดให้ดูนะครับ ต้องขออภัยเมื่อกี้พอดีไม่ได้เอาในส่วนนี้ออกนะครับ จริงๆต้องย่อลงไปก่อนนะครับอ่า เนี่ยเราได้ใบงานแล้วด้วยเนาะโอเค อันนี้คือ iMap นะครับ ในสังคมเนี่ยหลักๆนะเครื่องมือใหม่เลยนะครับ เรามีตัว iMap นะครับ เป็นแผนที่ในกลุ่มสาระของภูมิศาสตร์ แล้วก็เรามีของ iHistory ในเรื่องของตัวประวัติศาสตร์นะครับ ส่วนเครื่องมืออื่นๆเนี่ย e-book Smart PowerPoint คลิปการสอนนะครับ แล้วก็เครื่องมือดาวน์โหลดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนคู่มือในเรื่องของการ assessment วัดประเมินผล เรามีตาราง Rubric Score ให้เหมือนเดิมนะครับ ใบงานข้อสอบมีให้ ทั้งหมดทั้งมวลสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็สงสัยตรงไหนทักสอบถามได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีเวลาผมจะเข้าไปอัปเดตให้คุณครูทั้งกลุ่มสาระเลย ขอบคุณมากนะครับ